ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนเพิ่นตกลงกันก่อนเฮาก็ฟังเอาลูก
ไอซีฮัตเตยไปได้เปรียบ ไอซีฮัตเตยไปเปรียบ
อ้าวอันนี้คือมาเป็นหลังจังสีจังสีเอาคุณพ่อคุณแม่คือมาเป็นหลังจังสีคุณพ่อคุณแม่คือมันเป็นหลังจังสีคุณพ่อคุณแม่มันเป็นหลังจังสี
โอ้ยจะไหนล่ะมึงก็ว่าข้อไม่เนี่ย
คือมันเป็นหลังจังสีจังสีกำลังคุยกัน
เอาบรรยากาศล่อล่อคำตัดสิน <laughs> ล่อคำชี้แจง เบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีเป็นจังไดแน่
เอาเอา
ดูเดือดเลยใช่ไหมจ๊ะไปเบิ่งพาพี่พาน้องไปเบิ่ง
ว่าจะขึ้นพ่วงแล้วไม่ได้เรื่องหางสิบ
จุดปุด
เอาท่าน
เอ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แอดมิน แอดมินไปใส่มาเนาะ
ไปล้างความจำเครื่อง
เอาพี่น้องสามสิบสองนาทีแล้วเด้ดิโอ้ย
โอ้ยไปล้างความจำเครื่องเขาจะได้คลิปพี่น้องค่ะ
แล้วแต่คิว
ทั้งนี้แต่งหนายักเรียบร้อยแล้ว
เมื่อไหร่ผมแต่งหน้ายักเอารถพี่น้อง ตำรวจสั่งเลิกตลอด
<laughs>
แต่งหน้ายักกับแต่งหน้าหรือสีเขาวันนี้ผมอีซ่าแต่งหน้ายักแล้วพี่น้องผมอีขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะแบบดำเดียวปกตินะครับ
บัตเตยล่า
เอาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องค่ะ
ไปยังเขาต้องเป็นจังตีมั้งถามนะ พี่น้องเขากำลังมวนเหมือนพี่น้องเขาตีตีกันแต่พี่น้องเขาตีกันรู้มาว่าดอกอันนี้เขามาตีกันเลย เจ้าหน้าที่ต้องเข้าใจพวกที่มาดูหมอลำด้วย ไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ อันนี้สั่งจึ๊ดปื๊ดนี่มันไม่ได้เลย สั่งจึ๊ดปื๊ดคือหมอลำไม่ได้มีโอกาสได้เต้ยพาพี่น้องมวลชนที่มาดูเลยเพราะเขาเป็น เอฟ ซี ที่มากหมอลำ อีหลี
เอาพี่น้องครับอ่าขออนุญาตเด้อ ขณะนี้กับเวลา เวลาตีสี่กับอีกสิบสี่นาที นะครับ เอาขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ประสานการประสานงานแล้วเอาขออนุญาตเตล่าเครื่องชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พอหอมปากหอมคอ เอากะ
เราก็ได้เต้ยลาอยู่นะ ที่อยู่อ้อมแอมแถวนี้แหละ แต่ว่าออกมาถ่ายคลิปอ่ะมันไม่ใช่ฉากตัวเองก็เลยไม่เห็นกัน
จักชีวาจังในหมอลำก็เลยประธานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับหมอลำเพชรลำเพลิน นี่คือพี่น้อง
ออกมา
เขต
ถ่ายคลิปตอนคนละฉากก็เลยไม่เห็นกัน
เทศบาลนะครับ
อะไรนะ
บ้านทุ่ม
ตอนที่พี่ออกมา
นะครับเมืองบ้านทุ่ม
มันไม่ใช่ฉากเราไงก็เลยไม่เจอกัน
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
มันจะเป็นยังกัน
มื่อนี้ก็ถือว่าวันลอยกระทงเข้ามาเฉลิมฉลอง
คนมาสั่งเลิกตีซีเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ได้
ในงาน ขอบคุณ นะครับทั้งเจ้าหน้าที่เพื่อนนั่นล่ะเพื่อนก็
อ่าเขาก็ได้เตยลาอยู่
ประสานงานมาแต่ว่า
ประสานงาน
ในส่วนของเจ้าภาพนะครับเอากะได้คุย เบื้องต้นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วตอนหัวค่ำแต่ว่าตอนนี้นะครับ
ไอ้ฤาษีเย็น
พี่น้องต้องเข้าใจเด้อ
ไอ้ฤาษีไปกินทานมากวะ
นะครับตั้งเจ้าภาพเพิ่นก็ประสานงานไปแล้วเพิ่นบ่รับสายเขาก็เอาตามเจ้าหน้าที่ล่ะแต่ว่า
เอา เวลานะคะ
เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเท่ากับ
ฟังพ่อ
ทุกช่อง
กันบัดนี้พี่น้องค่ะ
ของยูทูบเบอร์ของหมอลำเพชรลำเพลินก็นะครับสี่สิบห้าสิบช่องอยู่นี่ก็นะครับทำความเข้าใจน้ำกันฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนเอาลูกๆขึ้นไปบนเวทีเตรียมเตล่า ทำจากสามเพลงไปเออเพื่อความพร้อมเพราะว่าว่างหันกันตกขมันเรียนให้ลูกๆคอยถอดสุดเบิดเลยนึกว่าเพิ่นสิมาสั่งปิดเพิ่นบ่ทันได้ปิดดอกเพิ่นต่อให้อยู่ครึ่งชั่วโมง
ครับ อ่าขออนุญาตครับผมขันสามเพลงคือจังที่ผู้บริหารเพิ่นบอกก่อนครับเพราะว่านักแสดงเข้าตอนนี้ก็สิได้เตรียมตัวใส่ชุดใส่หนัง
เออเรื่องไหนล่ะเขาก็อยากรับสอดแจ้งเนาะ ถ้าว่า
หมอลำหมอลำยังอยากแจ้ง
มาจานลงมาแกงลงจานนี่ละเฮา
ตั้ง ตั้งเป้าไว้หนึ่งโมงเช้าเลย
มาเลย
ขันต่ำเลย
มอบพิเศษ
ธรรมดา
นาวิธีของเฮาสุขุสุคน
พื้นที่แต่ละพื้นที่บ่คือกันคนมักคนบ่มักก็ธรรมดาคนแล้วก็พี่น้องก็ผู้คนอยู่ในเขตเมืองมันก็มันก็หลายอย่าง
กับบทสรุปก็คือว่าเตะล่าครึ่งชั่วโมงเนาะพ่อเนาะ
ตามนั้นล่ะเพิ่นก็ยังให้อยู่บ่เป็นหยัง
ครับครับครับ
เอาโอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะแม่เฮาบัดนี้ ขันสะก่อน
เขาประจำการค่ะ
ก่อนที่จะพ่อกับหัวหน้าแบบเตยล่าสู้จนหอดวินาทีสุดท้ายแล้วมุกข่อย <laughs> เลือดศิลปินมันแรงครับสำหรับใครที่เสร็จแล้วขึ้นมาเลยมาเลย มาพี่น้อง
ยังบอกมาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้หมอลำยังบ่ทันได้เลิก
ดินเยิงริมน้ำเขียวงามงามเมื่อยามรักลานวันนี้พี่
ตอนนี้ก็รอศิลปินแต่งตัวนะคะ
หัวใจแค่น้องนักไอ้มาคอยแค่น้องก็ควงเข้า
อาจารย์นิโน
เงียบพอกอดกันหวานมันเขียวพอเพียงอยากแค่เลยน้องสายตาคนมอง ลาบอสงสารบ่น้อน้องขอบคุณเพลงด้วย ครับขอบคุณหลายครับ สายตาอ้ายที่เหลียวมองยามเห็นน้องนั่นควงสายขี้นอนขี้นอนขี้นอน ละเบิงวิวแกงบ่สดใส เจ็บในในอกข้างซ้าย เห็นแฟนอายเบียดไล่เขา ขอบคุณครับ ละเจอจังจัง ละเห็นเขานั่งกอดเจ้าอายกอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเลืองจางสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไปโอ้ย น้ำเขา จอย
อ้าวลุกมาอยู่มาอย่างมาฟอดน้ำกดกันต่อพี่น้องครับ ก่อนที่เขาจะเตยล่าแบบยาวๆนะครับพี่น้อง
มาอยู่น้ำกันเด้อพี่เตยเด้อ
ครับ
ลมบอยบอยแดดอ่อนๆตะวันตกดิน เราเคยปิดดินเนอด้วยกันสองคน แต่วันนี้รักที่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกัน
เอายับมาแม่ยับมาเด้อนะครับ
เคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้น แก่งเลืองจางน้ำบอกเคยค่าสาบานแต่ทำไมเธอแรงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำและแกงเลิงจะทางน้ำกว้างใหญ่มองริมน้ำและแกงเลิงจะทางน้ำกว้างใหญ่ใจคนบอกก็ละคือทางแกงเลิงความเขาเยยตัวให้พี่มาคงเงาใส่บอยผู้เดียวคือไอเป็นคนอภิชายพ้องอยู่บ่บอกเก่าว่าจบแล้วหักเอาไอ้กับเจ้าเลยอยู่ละแกงเลิงจางเคยสาบานต่อกันกับน้องเขาใจหมองไอ้มาอร่อยให้เจ้าคือที่ใส่ใจของไอ้คักแน่หักไหลคักแท้คนแท้แม่นเฮา เขาควงกันตะวันตกดินไอ้น้ำตารินริมแก้มเห็นเขาก็คืออยากพุทธสายลมนี้ไอ้สายตาคู่กันเขาบินดินเนอหวานมันแต่เราต้องกั้นใจอยู่ แก่งเลิงจ้างเขามาเลิงใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาสุดภูเห็นภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งยืนหันซ้ายเดียวได้น้อยใจ
อ้าวลุกขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาโยมาเยามาฟอนน้ำกัน
ก่อนเคยนั่งกันเคียงไก่ก่อนเคยนั่งกันเคียงไก่ให้ในน้องความเจ้าแทนที่แกงเลิกจ เราก็ได้จำจริงจำโอ้ยจำจริงจำจริงเพราะเอวพี่เอวพี่แม่ผู้อ่อนแอนขาสลายใจอายอ่อนแรงเหลือแห้งแรงสัญญาหักไว้แอกตั้งงานบรรณสาบานไว้ กวางเข้ามาตั้งหายใจ แห่น้องน้องเออ อ่ะสะอื่นอวยพรต่อได้จ้ะสะอื่นอวยพร